ปลาดุกพี่น้องตัวนึง โอ้ ปลาดุกอุยเลยครับ นี่เติบครับ ใส่นี่ ถือว่าใส่ได้เลยครับ โอ้ ไป นี่แหละครับ โอ้โห โอ้โห นี่เติบครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีทักทายบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ ในแลงวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ อยู่ไฮ่นาคือเก่าแล้วครับ นี่ มาสามคนเนาะครับเนาะ
ข้างใดวะ
นี่ครับ เนาะ
เบ็ดปลาแท้หัวหน้า
เบ็ดประมาณ 30 กว่าหลังนะครับนะ ลองเบิ่งครับ สิมันหรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ไม้มื้อนี้ก็เป็นทุ่งนาครับ ใส่แบบง่ายๆครับ นี่เบิ่งพญามอดเพิ่นใส่เบิ่งก่อนก็ได้ครับ เอาจั่งใดล่ะ บ่กวาดเลยบ่ ใส่น้ำไม้เก่าเลยบ่
กวาดมันหยังน่ะ มันจะแผ่นแผ่นเนาะ
ไปครับผม เอา ทางแรกของเฮาครับ ปึ๊บ ไปครับ หลังที่สองครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาสามหลังเนาะครับวันนี้เนาะ หลังที่สามครับ ใส่ตื้นๆเลยพี่น้อง ปึ๊บ ก็บริเวณแถวนี้ก็ใกล้ถนนแหน่เนาะครับเนาะ จะได้ยินเสียงรถเพิ่นขายของครับ วันนี้ของผมก็ 30 หลัง นี่ครับพี่น้อง ปึ๊บ จะคือๆเนี่ยจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิบ่เห็นเนาะ เวลาเฮามายามเนาะ ครับ ต้องคือไว้เห็นเป็นไม้แน่ครับ โอ้ หม่องนี้เป็นตาใส่แฮงเนาะ แต่ว่าส่งไปตลอดเร็วแฮงผมว่า เพราะว่ามันมีปลาหน่อยเนาะ อาจารย์เตะกะปูเหรอครับ อาจารย์เตะอีปูเนาะ ปูนี่สำคัญเลยนะครับ กับปลาซิวเนาะ บรรยากาศยามแลงก็บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ตาใส่อยู่ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับเนาะ ธรรมดาเลยครับ เพราะว่ามันใส่ไปทางพุ้นนะครับ ใส่ไปเลยเนาะครับพี่น้อง มันจั่งสิบ่ยากครับ ไปฮอดเฮาก็เสียบเลย ไปครับ เสียบอีกหลังนี้ก็ ผมก็สิขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะ จั่งมาเบิ่งนำกันยามยามครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิค่ำครับ เอาหม่องใดดีครับ เอาหม่องนี้แล้วเนาะ ตาส่งคืออยู่ ไปครับ ขออนุญาตใส่ก่อนพี่น้อง เจอกันตอนยามครับ น้อง ปลาเข็ง ปลาหมอครับ โถ่ บ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ฮะ ไปครับ เตรียมยามหลบเฮาครับ โดดครับ โดน โดน โอ้ แต้มนี้พอป่นอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ปลามีแต่ตัวรุ่นส่ำพอดีป่นนะครับ ถือว่ากินเลิกเนาะ โอ้ กินเลิกแฮงพี่น้อง กินเลิกแฮงพุ้น จั่งใดจั่งสิออกนะครับ ไปครับ ยามตัวนี้เนาะ ได้สองตัวแล้ว ยามกลับ เข็งน้อยครับ โอ้ย กินเลิกแฮง ปลาค่อตัวหันเนาะ เอาออกยากขนาดเลยครับ ไปครับ ใส่เหยื่อไปอีกเนาะ เหยื่อก็ตัวน้อยแฮงครับ ไปครับ โอ้โห ว่าจะเป็นปลาหยังเนาะครับ โอ้ หลุด หลุด หลุดครับ อ่ะ โอ้ ก่อนครับ ไปครับ โอ้ คันนี้ถืกครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่ออีกแล้วครับ ตัวนี้ กินเลิกอยู่มั้งผมว่า ใส่เด่นๆ มันหมานครับ พอได้ปนเอามันม่วนครับ บ่ได้ซีเรียสกับขนาดไซส์เนาะ อ่ะ ไปครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ ดิ้นบักเคิงนะครับ กินเลิกสงสัยเลยอยู่เนาะ ครับ ยามลบเด้อครับ ปาด เบิ่งก่อนครับพี่น้อง ปาด เลิกอีกแล้ว คือสิเอายากอยู่เด้นี่ครับ ออกจั่งใดน้อบัดนี้ อ่ะ ปลดก่อนครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวครับ อีกแล้ว ใส่เบ็ดตึงๆ ครับ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาดุก นี่ดอกเจอปลาดุกครับ เย็นๆ ครับ ปลาดุกเนาะ ปลาดุกนาครับ แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปลดอาวุธซะก่อนครับ ไปครับ ปลาดุกแต้มสวยๆ พี่น้อง ปลาค่อแล้วครับแบบนี้ โอ้ ใส่พ่อเบิ่งอยู่ตัวละครับ โอ้ย แมงหลายแฮง กิน โอ้ กินบ่เลิกปานใดครับ ถือว่าโอเคอยู่ <laughs> ยามลบเนาะครับเนาะ มันมีแต่เอาแนวมาใส่ ปลูกไปก่อนครับผม ไปครับ ใส่ไว้หม่องนี้ ยามปลาเบ็ดรอบแรกของเขาแล้วครับเนาะ เดี๋ยวจะโตพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ไปครับ เข้าโตนะครับเนาะ อีกตัวนี้หน่อยพี่น้อง อ่ะ ไปครับ ยามลบเนาะ บ่ทันได้ยามหรอกครับ ก็คือยามลบมานะ ใส่แล้วยามลบครับ แต่ว่าขี้กระเดือนหลอดหลายแฮงเนาะครับเนาะ มันตัวน้อยครับ เดี๋ยวเอาไปจุ่มแช่น้ำไว้ครับ ไปครับผม รอถ่ายยามนำกันเด้อครับ เอาผลงานทางนี้เนาะ
ข้อยกำลังได้ตัวเดียวปลาดุก
เอ้ย ปลาดุกคือบ่ใหญ่ มื้อนั้นใหญ่เด้อปลาดุกมื้อนั้น
ใหญ่แล้วตั้งเขาว่าแม่นสิเก่า
สูงโพดบ่ ลูกแรกครับ ถืกอีหยังล่ะครับพี่น้อง นี่คือคักแท้ ป๊าด โอ้ย เบ็ดขาดเลยครับ ป๊าด หมุนเลยพี่น้อง เบิ่งเขี้ยวกอหญ้านี่พี่น้อง บ่ต่ำกว่าโลแน่นอนครับ ปลาค่อตัวนี้ ป๊าด คักแฮง ไปครับ หลังนี้ก็โดนครับ หลังนั้นน่าจะหลุดครับ โอ้ย เกือบไปแล้วครับเนาะ ปลาค่อน้อยครับ หลังนี้หลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย สองตัวครับ ข้างกันเลยเนาะ ครับ นี่น่าจะหลุดนะครับ ตอนนี้มายามสาโพดเนาะ หลุดอีหลีพี่น้อง คอหน่อยครับ ใส่พอดีปน <laughs> ใส่จิ๋วนี่หลุดเลยพี่น้องนี่ เกือบเลยครับนี่ถ้ามาบ่ทันนี่หลุดเลย โอ้ย เหงื่อก็เบิดเลยครับพี่น้อง สงสัยจะได้เมื่อแล้วเนาะ ไปครับปลดก่อน ตัวใหญ่แต่เนาะ ถือปาน โอ้ ปวด คือใหญ่คือคักแท้ ปื้ยใส่นี่บ่ต่ำกว่า5 โลครับ ของแท้ของแท้ มาโดนปลายังเนาะครับ โดนเลยครับ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ โอ้ยหลุดซ้ำ โอ้ยบ่มีเหยื่อใส่เลยพี่น้องเนาะ ปลาดุกพี่น้องตัวนี้โอ้ ปลาดุกอุยเลยครับ นี่เติบครับใส่นี่ถือว่าใส่ได้เลยครับ โอ้ ไปถือแล้วครับโอ้โห โอ้ นี่เติบครับพี่น้อง ใส่พอได้อยู่ครับ พอ ไปครับพี่น้อง โอ้ เป็นไงครับพอดีปนครับจำนี่ นะยามรอบนี้ออกเมื่อเลยพี่น้อง ครับ เพราะว่าเหงื่อเบิดเนาะครับเนาะ ขุดเหงื่อสวยมานี่ใส่มันมวนซื้อเดี๋ยวครับ ไปครับ ยามลบกลับก็กูมาเลยเนาะครับเนาะ ใส่เดือนตัวหน่อยแห้งครับ ไปครับ ไปยังครับพี่น้อง โดนปลาอะไร โอ้ปลาคอครับ คอหน่อยคือเก่าครับ คอหน่อย โอ้ส่งไปตะกินเลิกเถอะ เสร็จแล้วครับ หางเบ็ดเฮาอยู่เส ไปครับอีกเตรียมหนึ่งครับ ไปครับรอเบิ่งอีกพี่น้อง โอ้เตรียมนี่พอได้อยู่ครับ ถือว่าโออยู่ บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ ไข่อยู่พี่น้อง ใของเนาะมันของ โอ้ จับเอาปลาขึ้นมานำครับ เดี๋ยวหลุดเนาะ การแบบนี้มันเสี่ยงหลุดเด้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไข่อยู่ครับ เกาะนี่เนาะ แต่ว่าบ่หลุดดอก ซ่อมเบิ่ง โอเคครับ ไปอีกแต้มหนึ่งครับผม ปึ๊บ <laughs> เกือบหลุดออกเด้อพี่น้อง ไส้เดือนยังบ่ทันหลอนอยู่ครับ หลังถืกโตก็พอเบิ่งอยู่ครับ ไปครับผม นี่นะครับ มื้อนี้ก็ยามเบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จั่งไปผลงานรวมนำกันก็ได้ครับ มื้อนี้ก็ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ม่วนๆ ก็พอได้ป่นครับผม ประมาณ 1 กิโลเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พอได้ป่นครับพี่น้อง ใส่เล่นๆ หัวๆ ม่วนๆ ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับนะ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งสิพาไปเบิ่งเนาะครับว่าสองคนเพิ่นสิได้จักโตเนาะครับนะ ไปครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่ ก็สวัสดีครับผม ดูผลงานบ้าน แล้วลุงมัดได้หลายปานใด
โอ้ย ได้หลายเติบแล้ว
เกือบโลเนาะ
พอโลพอแอะดอก
โอ้ ของลุงมัดได้หลายกว่าหมู่เว้ย โอ้ โล โลคนเด้นี่ของเพิ่น
โอ้
ปลาดุกน้อยตัวเดียวตาย
โอ้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ตัวนี้
นี่
อ่ะ ได้ป่นนะครับบ้าน
ปลารุ่นเดียวกันหมด อู้ ตายสาม
เจอกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ย ส่วนใต้
คลิปนี้ขอลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ
ขาวล่ะ ปลาขาว